ครับสวัสดีครับผมยานภักษ์อาวรนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำ การใช้ Getresponse เบื้องต้นนะครับหลังจากที่เราได้ ทำการจัดซื้อ หรือว่าลงทะเบียนกับ Getresponse ไว้นะครับแล้วก็ เราจะได้ username มาแล้วก็ password นะครับ จากนั้นก็ใช้ username แล้วก็ password นะครับ login นะครับเข้ามาเลยนะฮะ ครับมาถึงเป็นอันดับแรกนะครับสำหรับ Account ใหม่ เลยนะครับผม มาตรงที่ Setting นะครับตรงที่ฟันเฟืองนะครับผมคลิกตรงนี้นะครับ ครับ ครับอันนี้เป็นหน้า General Setting นะครับอันนี้เป็นแคมเปญ ที่เขา create ให้อัตโนมัตินะครับในตอนที่เราสมัครนะครับผมแคมเปญแรกนี่จะไม่สามารถแก้ไขได้นะครับ ครับแล้วก็ เวลาเรา เราจะใช้อีเมลนะครับนะครับตอนนี้ก็เป็นอีเมลที่เรารับสมัคร กับ Getresponse ไว้นะครับเราจะเพิ่มอีเมลได้ก็ได้นะครับหลังจากที่ ครับตรงนี้ถ้าเราต้องการเพิ่มอีเมล ครับ เราจะใช้ ผมแนะนำ มีทั้งชื่อภาษาไทยและชื่อภาษาอังกฤษนะครับ อันนี้ชื่อภาษาอังกฤษเราได้ทำไปแล้วนะแล้วก็อันนี้เราควรเป็นภาษาไทยนะครับเพราะว่าเราติดต่อกับ เพื่อนๆชาวไทยด้วยกันนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูแล้วกันนะครับผม ครับหลังจากใส่ข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับก็ แอดอีเมลได้เลยนะครับผม ครับตอนนี้เมลตัวที่สองจะใช้ยังไม่ได้นะครับ ครับจะเห็นไหมครับว่าตอนนี้เป็นชื่อภาษาไทยของเรานะครับแล้วก็ข้างบนเป็น ภาษาอังกฤษนะครับเราสามารถเลือก ได้นะครับแต่เราจะใช้เมลตัวนี้ได้เราต้อง verify ก่อนนะฮะก็กด verify ตรงนี้เลย ครับแล้วเขาจะ send นะครับแล้วก็กด send เขาบอกว่า your confirm email has been sent นะครับเราก็ไปที่อีเมล ตัวนี้ครับที่เราได้ add ไปนะครับผม ครับก็จะมี confirm นะครับสีดำๆมานะครับผม please confirm your new form field address นะ ครับ เขาบอกว่าคุณได้ส่งอีเมลนี้ไปใช่ไหมครับ โอเค ถูกต้องแล้วก็คลิก confirm เลยนะฮะ เรียบร้อย ครับ ตอนนี้ก็ สามารถใช้ได้แล้วเรียบร้อยนะครับ Status อยู่ที่ Verify ทั้งสองอันเลย แต่ถ้าเราอยากเซตตัวไหนเป็นตัวส่งแล้วก็ตัวรับอีเมล เราก็ คลิกตรงตัวนั้นครับ ถ้าเราจะเอาตัวนี้เป็นตัวหลักเราก็คลิก Set Default นะครับ แต่ตัวนี้เป็นตัวหลักอยู่นะครับ บุญญพรศรีหรันนะครับ เป็นตัวหลักอยู่ นะครับ เดี๋ยวผมแสดงให้ดูแล้วกัน ก็สมมติว่าเราจะตัวนี้เป็นตัวหลักนะครับ Set Default ก็คลิก Set Default ครับ ตัวนี้คุณ บุญญพรก็ ขึ้นมาแล้วครับ เป็นเมลหลักนะครับที่ต้องการใช้นะครับผม ครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไป Setting อีกอันหนึ่งนะครับ ครับ กลับมาที่หน้าเดิมนะครับ มาที่ Profile ครับ Profile ก็ สามารถ edit campaign ได้นะครับ นะสามารถ ใส่ category ตรงนี้ได้ ใส่รูปภาพได้นะครับ ครับ ตัวนี้ก็ ยังไม่มี อะไรสำคัญนะครับ แล้วก็มาสุดท้ายคือ permission คือการอนุญาตนะครับ นี่เวลาเรา สมัครเข้ามาแล้วนะครับ เวลาเราส่งอีเมลไปหาผู้มุ่งหวังหรือว่าลูกค้า นะครับ ถ้าเราไม่ติ๊กนะครับในช่องสี่เหลี่ยมนี้ออกนะครับ หมายถึงว่า ลูกค้าคนนั้นนะจะต้อง confirm ก่อนใช่ไหมลบเวลาลง web form เสร็จ เสร็จแล้ว ก็จะวิ่งไปที่อีเมลของลูกค้า แต่ลูกค้าต้อง confirm ก่อนถึงจะได้รับข้อมูล ต่างๆ ที่เราส่งไปให้ แต่ถ้าเราออกแบบนี้ครับไม่จำเป็นนะครับ ครับผม ไม่จำเป็นต้อง ไป confirm เมลนั้นจะส่งทันทีนะครับไป อีเมลที่ลูกค้านะครับ ครับมันก็จะมีข้อดีข้อเสียนะครับ ถ้าเราติ๊กให้ลูกค้า confirm ก็ จะลูกค้าบางครั้งอาจจะไม่ confirm ก็ได้ ก็ทำให้เราเสียลูกค้าไปนะครับ แต่ถ้าเป็นในต่างประเทศอ่ะมันต้อง confirm นะครับ เพราะว่า ในต่างประเทศเขาเข้มงวดเรื่องเขาเรียกว่า spam mail นะครับ ผู้ที่ ได้รับเมลนั้นต้อง กรอกเข้าไปแล้วก็กดยืนยันว่าตัวเองได้ได้ทำการกรอกนะครับ แต่เมืองไทยตอนนี้ ยัง ยังไม่ค่อยรองรับตรงนี้เท่าไหร่นะครับ ครับผมก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ สามารถติ๊กออกได้อยู่ครับ แต่ถ้าเป็นต่างประเทศนะ ติ๊กออกไม่ได้เลยนะครับ ต้อง ต้องติ๊กไว้นะครับ ครับผมตัวนี้ก็เป็น อีเมลที่เราเซตไว้นะครับผม ครับการ general setting แบบ simple simple ก็ ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ หลังจากนั้นผมจะพาไปที่ การเซต mail follow up นะครับผมครับ ครับโอเคหลังจากนั้นเรามา create campaign นะครับ มาที่ message นะครับ create auto responder นะครับ แต่เราต้องดูแคมเปญด้วยครับว่าเราต้องการ create แคมเปญไหน แต่ตอนนี้มันเรามีแค่แคมเปญเดียวนะครับ ครับเราสามารถ create ได้หลายแคมเปญนะครับ เป็น หลายสิบนะครับ หลายสิบแคมเปญได้ครับผม แล้ว วันนี้ก็มาที่ message นะฮะ คลิกแคมเปญก่อนนะ เลือกแคมเปญก่อน นะมาที่ create auto responder นะครับ คลิกเลยนะครับ ครับ มาถึงตรงนี้แล้วนะครับ อันนี้เราต้องการ จะส่ง ในวันไหนนะครับผม ก็วันแรกแล้วกันนะครับ ถ้าเราเราคลิกไว้ที่ศูนย์นะครับ คืออีเมลฉบับแรกนะก็จะส่งไปทันที แต่ถ้าเราคลิก ถ้าเราใส่เลขหนึ่งเนี่ยนะ ก็ลูกค้าสมมติว่าคลิกวันนี้จะไม่ได้จะไม่ได้ทันที คลิกวันนี้สิบโมงใช่ไหมครับ พรุ่งนี้สิบโมงเขาจึงเขาถึงจะได้รับเมลฉบับแรกใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราใส่ศูนย์นะใส่ศูนย์ก็คือสิบโมงวันนี้ ก็ได้รับวันนี้เลยนะครับ ก็วันพรุ่งนี้ก็เป็นฉบับที่ที่ที่สองนะครับ เราอ่าตัวนี้เป็น option ให้เราเลือกนะครับ อ่ะมาอีกอันหนึ่งโทษทีมาอีกขั้นตอนหนึ่ง จาก on day นะครับที่เราต้องการแล้ว แล้วก็แคมเปญไหนนะครับ แต่นี่มันมีแคมเปญเดียวนะครับ ผมก็เลือกแคมเปญเดียว ถ้ามีหลายแคมเปญก็สามารถเลือกแคมเปญได้นะครับ ว่าเราจะเอาแคมเปญไหน ครับ ครับโอเคลงมาลงมาเสร็จก็จะมี option เวลาส่ง message นะครับหรือว่าส่งบทความนะครับ ก็จะมีส่งทันทีนะครับ นะส่งไปทันทีเลยก็คือแบบลูกค้ากรอกแล้วก็ได้ทันทีอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ อีกอันหนึ่งก็คือ ตามเวลาที่เราตั้งไว้นะครับ ว่าลูกลูกลูกค้ากรอกเสร็จปุ๊บเนี่ย ถัดไปอีกกี่ชั่วโมงมันถึงจะจะส่งไปครับ อันนี้คือตั้งตามเวลานะครับ แต่ผมแนะนำก็คือส่งทันทีเลยครับนะ immediately แล้วก็ send on นะครับ ก็ให้เซตตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยนะครับ เราไม่รู้ว่าลูกค้าจะกรอกวันไหนนะครับ เราไม่รู้รู้ลูกค้าจะกรอกวันไหนนะครับ เราก็คลิกทุกอันเลย ลูกค้ากรอกวันไหนแล้วก็ส่งไปวันนั้นนะครับ ครับจากนั้นก็คลิก create new แล้วครับผม ครับนี้ก็เป็นชื่อของอีเมลของเรานะครับ อันนี้เป็นเฉพาะ เราเท่านั้นนะครับ ชื่อตัวนี้จะไม่ส่งออกไปนะครับ ก็ให้เราตั้งชื่อให้จำได้ง่ายนะครับ อาจจะเป็น day one นี้ก็ได้ครับผม ครับ day one นะครับ เพื่อเราจะจำได้ง่ายนะครับผม อันนี้ก็เป็น subject นะครับ subject จดหมายนะครับผม ครับเดี๋ยวผมจะเอา หัวเรื่องมาใส่แล้วครับ หัวเรื่องของจดหมายเราที่เราจะส่งให้ลูกค้านะครับ นี้คุณ first name นะครับคุณ first name เนี่ยมันจะขึ้นอัตโนมัติเวลาเราไปส่งหาสมมติว่าคุณ A ใช่ไหมครับ ส่งไปหาคุณ A นะครับ คุณ A เนี่ยมันจะขึ้นมาอัตโนมัตินะครับ เวลาส่งไป แต่เขาเรียกว่าโค้ดในการ พิมพ์ก็คือ first name นะครับ สามารถเลือกตรงนี้ได้นะครับ personalize นะครับ name เฉยๆ แล้วก็ first name last name ใส่ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้ ครับผม ตรงนี้ผมก็ขอแนะนำแค่เอาชื่อ first name พอนะครับ ไม่ต้องเอานามสกุลนะครับ ครับ เรียบร้อยครับผม อันนี้ก็เป็นอีเมลที่เรา set default ไว้ นะครับ เราสามารถ change ได้นะครับ เวลาลูกค้าจะ ตอบกลับมาเนี่ย เราจะให้ตอบกลับอันไหนนะครับ ครับผมตอนนี้สามารถเลือกเปลี่ยนได้นะครับ อันนี้เป็น tracking ว่า เวลาลูกค้าที่ เปิดอ่านอีเมลไหม ดูอีเมลไหมนะสามารถเช็คได้นะครับ เราคลิก on ไว้นะครับ คลิก through นะครับผม ครับตรงนี้อยู่ที่ เราต้องการว่าเราจะต้องการ track ไหม ติดตามไหม ติดตามว่ามีคนอ่านเมลไหม ถ้าไม่ติด ไม่อยากรู้ว่าคนเปิดอ่านเราก็ปิดได้นะครับ สามารถเลือกได้นะครับ ตอนนี้ผมจะปิดไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ปิดไว้ก่อนแล้วก็ ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คลิกไปที่ next step นะครับ ครับ next step ก็มาเลือกธีมนะครับธีมที่เราต้องการ ในการใช้นะครับ อันนี้เป็น เอช ที เอ็ม แอล ธีมนะครับ จะเป็น plain text ก็ได้นะครับ ครับธีมมีสองแบบให้เลือกนะฮะสมมติว่าเราเลือก แบบ แบบ เอช ที เอ็ม แอล แล้วกันนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู ครับ เนี่ยครับเป็น เอช ที เอ็ม แอล ถ้าเราไม่ต้องสามารถปรับแต่งได้นะครับไอตัวไหนที่เราไม่เอานะครับ อ่าเราไม่เอา สมมติเลือกธีมนี้เนาะ โอเคแล้วก็ถ้าไม่เอาก็คลิกออกไปครับผมคลิกออกไป ครับ ออกไปหมดเลยครับผม ครับทำแบบนี้จนจนหมดเลยนะครับ ครับเมื่อหมดแล้วเราก็เอาไว้สองอันนะครับ ใช้กับอันบนกับข้างล่างนะครับ อันบนนี้เป็นหัวเรื่องนะครับ หัวเรื่องเมื่อกี้ครับ นะครับ ใส่หัวเรื่องต่อมาก็เป็นเนื้อบทความนะครับความไปนะครับ ครับที่เราได้เตรียมไว้นะครับ ตัวนี้ก็ถ้าเป็นผู้หญิงก็เปลี่ยนเป็น ค่ะนะครับ ผู้ชายก็ครับนะครับ ครับผมอันนี้เป็นตัวอย่างสั้นๆนะครับ ให้ดูว่าเป็นอย่างนี้ครับวันแรกของหลักสูตรพิเศษนะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนนะครับ ถ้าเป็นผู้หญิงนะครับต้องเปลี่ยนนะครับ นะครับ ไม่ยากครับง่ายๆครับผม ก่อนนี้เป็นแบบ เอช ที เอ็ม แอล นะครับ ครับตรงข้างล่างนี่ก็จะเป็นส่วนลงท้ายนะครับผม อาจจะเป็นชื่อเรานะครับ ชื่อของเรานะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับ ครับมันมีตรงนี้ครับผม สามารถเลือกได้นะครับผมโซเชียลมีเดีย อ่าเอาแบบไหนครับผม เอาแบบนี้ไหมลากมาเลยลากมาเลยครับ นะลากมาเลยเรียบร้อยแค่นี้แหละครับง่ายๆถ้าเราต้องการนะครับเนี่ยแชร์ forward มีไอคอนให้เราเลือกหลายแบบเลยนะครับ อันนี้แหละคือแบบ perfect ที่สุดละนะมีครบอันเลย ทั้ง Facebook Twitter Pinterest Google Plus แล้วก็ Link Share นะครับเรียบร้อยครบทุกอย่าง เสร็จแล้วก็ test message นะครับ test message test message อ่า preview ใน inbox นะครับเราก็ preview เลย เมื่อ preview แล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นเมลของ เอ โอ แอล นะครับ ของ Firefox ในอีเมลก็จะเป็นแบบนี้นะฮะได้รับแบบนี้ หน้าต่างแบบนี้ถ้าเป็น Google อ่ามันจะโชว์ในของลูกค้าก็แบบนี้นะครับ Gmail ทั้งสองแบบเลยนะฮะ ครับอันนี้โซเชียลมีเดียอยู่ข้างล่างนะครับโซเชียลมีเดียอยู่ข้างล่าง ครับมี Gmail แล้วก็ ของ Firefox นะครับอันนี้ใน Firefox นะฮะอันนี้ใน Chrome นะครับ Gmail ใน Chrome Gmail ใน Chrome นะครับ อ่าอันนี้ Gmail ใน Explorer นะครับ Internet Explorer นะฮะนี่ก็ Firefox อันนี้ก็ Firefox นะครับ มันจะโชว์แบบนี้นะฮะ อันนี้ก็จะโชว์ Yahoo ถ้าเป็นเมล Yahoo นะครับ ก็จะโชว์ใน Internet Explorer เป็นแบบนี้นะใน Firefox ในเบราว์เซอร์ Firefox ใน Chrome ก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าเป็น Hotmail หรือว่า Outlook ก็จะเป็นแบบนี้ใน Internet Explorer นะฮะ อันนี้เป็น Opera เป็น Apple Mail เป็น Outlook นะฮะ แตกต่างกันไปนะครับ มีหลายแบบ ครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ Windows Mail นะครับ Mobile iPad Android iPhone นะครับ iPhone ห้า นะครับนะรูปแบบเป็นแบบนี้ โอเค เสร็จแล้วกลับมา ครับครับ จากนั้นก็มา test spam score นะครับ เมื่อกี้เราจะส่งไปหาอีเมลเราก็ได้นะครับนะส่งลองลอง test หาอีเมลเราก็ได้ โอเค ผมลดทดลองให้หมดแล้วกันนะเอา send ไปหาอีเมลเลยนะครับ บุญญพรตรงนี้นะครับ ซี อาร์ ตรงนี้นะครับ send นะครับขับมาใน Gmail แล้วนะครับ ตัวนี้ครับลองมาดูหน้าตานะ หน้าตาก็เป็นแบบนี้นะครับ คลิกแสดงภาพด้านล่างนะครับนี่ก็จะมีโซเชียลมีเดียตรงนี้นะครับ เบอร์โทรติดต่อตรงนี้นะครับ เป็นหัวข้อตรงนี้เราจะเป็นตัวใหญ่ก็ได้ เป็นตัวเล็กก็ได้นะครับ อันนี้คือใน Gmail ของ Firefox ครับผมครับรับไปอีกครั้งหนึ่ง ก็มา test score นะครับ เช็คสแปมครับตอนนี้ ยู อาร์ แอล ของเรานะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด นะครับ แต่เขาบอกว่า spam mail เนี่ยไม่เกิน ห้า อนุญาตให้ไม่เกิน ห้า ถ้ามีข้อความหรือว่าคอนเทนต์อะไรที่มันอ่ามันดูท่าทางจะเป็น spam mail เนี่ยเราจะส่งไม่ผ่าน แล้วมันจะลงไปในเขาเรียกเมลขยะของผู้มุ่งหวังหรือว่าลูกค้านะครับ แต่พยายามถ้าเป็น เอช ที เอ็ม แอล อ่ะมันจะขึ้นส่วนมากจะขึ้นมานะครับผม แต่ถ้าเป็น plain text อ่ะจะไม่จะไม่ค่อยขึ้นมานะครับ ก็โอเคผ่านอยู่นะครับ หนึ่งจุดแปด ครับ จากนั้นก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คลิก next step นะครับโอเค เรียบร้อย เสร็จสิ้นนะครับ เราก็นะครับมาขั้นตอนหนึ่ง auto response name นะมันก็จะมันก็จะขึ้นมานะครับผม เราก็ save ครับผม ครับเรียบร้อย เมลฉบับที่หนึ่งนะครับ ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับอันที่สองที่สามต่อไปเราก็สามารถ create ต่อไปได้เลยนะครับเราต้องการ เท่าไหร่นะครับอันนี้ก็มาคลิกตรงนี้ครับเพื่อสร้างต่อไป ครับอันนี้เป็นวันที่หนึ่ง ครับผม ครับก็สร้างเหมือนเดิมครับผม อันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับเหมือนขั้นตอนเมื่อกี้เลยนะฮะครับผม วิดีโอ การสมัคร Mail Response ก็ แบบง่ายๆพื้นฐานนะครับก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับพบกับผมใหม่ในวิดีโอต่อไปขอบคุณมากครับสวัสดีครับ